ดูแล้วหวาดเสียวจังเลย
สนุกมากนะ พี่ พาฉันไปเล่นรอบหนึ่ง
อย่าเลยหนาวจะตาย ได้
วู้
ไม่ทูลหัว
จือจือคุณไปกับฉันนะ
ฉัน ฉันกลัวนิดหน่อย
งั้นฉันจะทำให้คุณดูเป็นตัวอย่าง
ได้
ออกเดินทาง ว้าวอ้ายไม่เอาอ่ะน่ากลัว
มาจับตรงนี้นะ
สู้ๆ
รอข่าวดีจากฉัน
ไปนะ
ออกเดินทางเลยพี่ว้าว รอฉันนะจือจือ ออกเดินทา
สูๆ
ง้ อ้าวว้าว อ้าวจือจือ
น่ากลัวมากเลย
อ้าวว้าว
น่ากลัว
ว้าว สู้ๆพี่ตาพี่แล้ว
อาจารย์ตาคุณแล้วนะ
มาแล้ว ไปเถอะไปด้วยกัน
ได้ ไป
เย้
ไปแล้วนะ
วู้
ว้าวนี่คือธารน้ำแข็งเหรอเนี่ย
ถูกต้องนี่คือที่ฉันบอกคุณตอนฉันกับพี่เป็นเด็กมาเล่นที่นี่ประจำ ยังเล่นเล่นลากได้ด้วยนะ นี่พี่อีกเดี๋ยวพี่พาจือจือไปเล่นสิ
เอาสิ ไป อาจารย์คุณแน่ใจนะว่าที่นี่ปลอดภัย
คุณลองดูก็รู้แล้ว น้ำแข็งหนามากนะ
จริงด้วย <laughs> ว้าว คุณดูมีรอยเท้าฉันด้วย
Secrets keeping embrace once snow kissed the lonely trees and hold me. Can I miss snowy man?
อาจารย์คุณเขียนอะไรไว้นะ
ไม่บอกคุณหรอก
ไม่บอกฉันเหรอรับมือ
So bring me back to shiny eyes. It's hiding in your eyes. The 相遇被落雪云开，就为你醒来。
ช้าหน่อยอาจารย์
Faces burning bright,
เพิ่มความเร็วแล้ว
So I
เร็วขึ้นอีกสิ
อาจารย์คุณดู ดวงจันทร์ออกมาแล้ว